ขวัญ อุษามณี เดือดหนักสื่อถึงใคร อุตส่าห์เอ็นดู สุดท้ายงูพิษ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ขวัญ อุษามณี โดยเราจะเห็นผลงานการแสดง และอีกหลากหลายงานของเธอผ่านทางจอแก้วอยู่มากมาย นอกจากนี้เราก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จากโซเชียล ทั้ง อินสตาแกรม และ เฟซบุ๊ก อย่างล่าสุดสาวขวัญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ด้วยอารมณ์ที่ดูแล้วน่าจะเดือดอยู่ไม่น้อย โดยเธอได้ระบุว่าจ่ายตังทำกระจกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายหาย ซื่อสัตย์กับอาชีพมาก หายได้นะ เอาตังคืนมาก่อนค่ะ และมีการตอบคอมเมนต์ว่า อุตส่าห์เอ็นดู สุดท้ายงูพิษชัดๆ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น ทั้งแนะวิธีการจ่ายเงิน เพื่อให้ชัวร์ว่าได้ของแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ